สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมมารับเหรียญ Airdrop ฟรีนะครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปรับนะครับท่านผู้ชม รบกวนนะครับ ช่วยกดติดตามกดถูกใจนะครับผมให้หน่อยนะครับ วิธีการรับนะครับท่านผู้ชม เบื้องต้นท่านผู้ชมจะต้องมี กระเป๋านะครับ หรือ แอป Trust Wallet นะครับผมเป็นแอปที่เก็บเหรียญโทเค็นเหรียญดิจิตอลนะครับผมเป็น account ของเรานะครับผม ก็หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ไป Copy Contract Address นะครับ ที่อยู่ในเพจนะครับ คือในเพจFacebook นะครับ มันสามารถ Copy address ได้นะ แต่ใน ใต้ลิงก์ YouTube นะครับเอ้ยไม่ใช่ใต้คลิป นะครับ มันไม่สามารถ Copy ได้ ท่านผู้ชมต้องพิมพ์ทีละตัวนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผม เปิด Trust Wallet มานะครับผม ก็ อยู่ในหน้าต่าง Wallet นะครับ ซ้ายมือนะครับ มันจะมี 4 หน้าต่างนะครับ มี Wallet แล้วก็มี DF แล้วก็มีDEX แล้วก็มี Setting นะครับผม ซ้ายมือจะอยู่ใน Wallet นะครับผม ก็กด 2 ขีดด้านบนนะครับ จากนั้นก็ กดแช่นะครับผมที่ Search Token นะครับผม แล้วก็ กดวางนะครับ เหรียญนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เปิดนะครับ เปิดให้เป็นสีเขียวน้ำเงินนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ได้เหรียญมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวไปเอากับ จากนั้นนะครับก็ย้อนนะครับ เห็นไหมครับขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม Position นะครับ มีราคาบอกนะครับท่านผู้ชม ก็เหรียญที่ 2 ก็ไปเหมือนเดิมครับ 2 ขีดด้านบน กดแช่นะครับ กดวางกระเป๋านะครับ แล้วก็กดเปิดสีน้ำเงิน แล้วก็กดชื่อนะครับผมไปหนึ่งครั้ง นี่ครับท่านผู้ชม ได้มา150,000นะครับผม150,000เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผมท่านผู้ชม คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ ถ้ามีเหรียญดีๆนะครับผม ก็จะมาพาท่านผู้ชมมารับนะครับผม คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแล้วครับ ไปก่อนละครับบ๊ายบาย